ครับผมก็สวัสดีนักเรียนชั้นปหนึ่งทุกคนนะครับเราเดินทางมาถึงสัปดาห์ที่สิบเอ็ดแล้วนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับเหมือนเช่นเคยนะครับสัปดาห์นี้รูจะให้ทั้งหมดสองวิชานะครับก็คือวิชาภาษาไทยและคณิตศาสตร์นะครับเราจะเริ่มเก็บคะแนนแล้วก็จะแจ้งนักเรียนทราบนะครับ <c oughs> ว่านักเรียนแต่ละคนมีคะแนนเก็บของภาคเรียนที่หนึ่งประมาณกี่คนเนาะอ่ะไปดูกันเลยนะครับ หนึ่งนะครับวิชาภาษาไทยเนาะวิชาภาษาไทยนี่เป็นในเรื่องของการอ่านอักษรนำสัปดาห์ที่แล้วครูให้แต่ใบงานไปเนาะครูก็ยังไม่ได้อธิบายนะครับก็ให้นักเรียนดูในสัปดาห์นี้เอานะครับการอ่านคําที่มีอักษรสูงนานะครับอักษรสูงมีกี่ตัวกลางมีกี่ตัวต่้มมีกี่ตัวนะครับบางคนอาจจะลืมไปดูในโจก็ได้นะครับอักษรสูงมีอะไรบ้าง ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันเจ็ดใช่ไหมอักษรสูงมี11ตัวแต่มันขาดอีก4ตัวมันเป็นอักษรสูงที่มีเสียงออกเสียงเหมือนกับอักษรสูงเขาเรียกว่าอักษรคู่อักษรสูงคู่หรือเปล่านะก็มีสเสือสซสลาโซฤษีอะไรเงี้ยนะครับเช่นด่วนแรกอันแรกอ,อันว่าอะไรขนาดขนบขนมขนาดเฉลียวฉลาด ฉไหนฉงนถลําถวายถนัดถลนสนามสลับสนองสมองนะครับนี่มันไปอันนี้มันไปช้านิดหนึ่งเนาะต้อเรียน,น,อ,น,ยนอ่ะไม่เป็นไรทีนี้นะครับเด้งขึ้นมาตัวนี้อ่ะนะครับอ่ะทีนี้นะครับไอ้พวก กรอบด้านบนเนี่ยมันจะเป็น <c oughs> คําที่มีอักษรสูงนํานะครับคําที่มีอักษรสูงนําคือกรอบสีเหลืองตรงนี้ส่วนข้างล่างนะครับก็คือคําที่มีอักษรกลางนำนะครับมาะน,นันเรียนสังเกตเลยนะครับเอาข้างบนก่อนข้างบนคําที่มีอักษรสูงนํส่นสูงก็จะมีขคไข่ชชิงทอถุงโตเสือนะครับ ผีฝากถุงข้าวสารให้ชั้นชั้นทอชิงถุงทอถุงสารทอเสืออย่างเงี้ยครับนี่คือสอนสูงสรสูงนำแต่ถ้าเป็นกรอบสีเขียวจะเป็นอักษรกลางโตเต่าโอเต่าโออาโตเต่านะครับอักษรกลางมีคามําว่าอะไรบ้าง ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากอุ่มใช่ไหมไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากอุ่มมีเก้าค่อักษรสูงมีเก้าพอดีเป๊ะเด็กตายสองรอบที่การจับนะครับก็ลองอ่านดูก็ยังมีคำว่าอะไรบ้างตะวาดจมูกจริตจระดตนุตวัดตลกตลาดรามอร่อยอันนี้อนาตลอดตวัดจรวดจริตอะไรอย่างเงี้ย นี่คืออักษรกลางนำนะถ้าอักษรสูงหรืออักษรกลางนําค่าหลังเป็นอักษรต่าเออเป็นอักษรเออเป็นอักษรต่ํามันจะออกเสียงเป็นเสียงตวานะครับเื่อนไปไงไปดูต่อนะครับทีนี้เขาบอกว่าข้อสังเกตคําที่มีอักษรสูงนําและคําที่มีอักษรกลางนำนะครับข้อที่1คําข้างต้นพยางหนึ่งออกเสียงแพัญชนะตัวหน้าผสมกับสระอะออกเสียงอะเพียงครึ่งเสียง เสียงที่2อ,ออกเสียงพัญชนะตัวที่2ปรผสมกับสระและพัญชนะสะกดตามที่ปรากฏโดยออกเสียงวรณยุกตามเสียงพัญชนะตัวหน้านะครับนี่คือข้อสังเกตหนึ่งข้อสังเกตที่2เออเอาใหม่เอามาตกมันตกรรทัดเนาะนะครับตกรรทัดอีกหนึ่งมีแคลงหัวน้ำด้วยนะครับเอาใหม่นะคำข้างต้น พยางค์ที่หนึ่งออกเสียงแญชนะตัวหน้าผสมกับสระเอาแค่นี้ก่อนผสมกับสระอย่างเช่นคาว่าอะไรอารามเนี่ยอารามเนี่ยอะรามนี่แพชนะตัวหน้าคืออออ่างใช่ไหมผสมกับสระก็เป็นอะรามตวาดล่ะก็ตะวาดขบนบ้างสนานก็สะนานใช่ไหเอผสมกับสระขบนขณะเนี่ยขณะขอไข่ผสมกับสระก็เป็นขะออกเสียงตัวพัญชนะ ตัวหลังก็เป็นหนะนะครับนี่คือข้อสังเกตอันที่1นนะครับโดยอ่านพยางค์ที่2นะครับจะมีอักษรหอนาอย่างเช่นคําว่าขนมนยผมยกตัวอย่างให้ผู้เรีนฟังนะครับขนมนักเรียนขนมอะค่ะ,ะไม่ใช่ขนมนะถ้าปิดถ้าปิดอย่างนี้อาจารย์ว่าขนมอันนีน้นมเนาะนมแต่ถ้ามีอักษรสูงนำคือสอนก,กลางนำอยู่ข้างหน้าแบบนี้ตัดออกปุ๊บมันจะ มีคอไข่ไเอาคอไข่ใส่สระก็เป็นขะแล้วนมตัวข้างหลังเราจะแมนว่านมเราเติมหอหีไปหรือมันจะเป็นเสียงจัตวาแมานว่านมกลายเป็นขนมอย่างนี้นะครับนี่คืออักษรหอนำเนาะคำอื่นเหมือนกันคล้ายๆกันทีนี้มาดูข้อสังเกตที่2เขาบอกว่าคำอักษรน,นำซึ่งพยัญชนะตัวหน้าเป็นอัรสูงหรือเป็นอักษรกลางพยัญชนะตัวหลังเป็นอักษรต่ำเดียวงูใหญ่นอนอยู่ริมวัดบนลีโลกนะครับ และอ่านออกเสียงยันที่สองคล้ายที่2องคำมีหอนำหน้าเช่นนะครับดูเลยมีคำอะไรบ้างผลิตอันว่าผลิตสเสวสวัสดตวาดฝรั่งสยามกนกจมูกน่นะครับเพราะนั้นอักษรที่จะเป็นอักษรนำนะไม่ใช่จำเป็นที่จะต้องเป็นอักษรสูงเสมอไปมันอาจจะเป็นอักษรกลางก็ได้นะครับ แต่มันก็มีข้อจํากัดอยู่เรียนต้องฝึกอ่านบ่อยๆนะครับเพกเรียนจะคล่องอีกทีนี้มาดูข้างหลังนะครับแต่มันก็มีคําบางคำนะครับคําบางคําที่มีลักษณะตามข้อหนึ่งหรือข้อ2เหมือนกันนะครับแต่ไม่นิยมอ่านพยางค์ที่2เหมือนมีหอนําเขาก็จะไม่อ่านพยางค์ที่สองเหมือนมีหอนาอํา,นาเขาอ่านเป็นเหมือนขนมเหมือนอื่นี้เลยอย่างเช่นใดคณิษฐานี่เป็นชื่อคนนะครับคณิษฐาไม่อ่านว่าคณิษฐานะครับ คณิเดดถายนะอยางที่สองไม่มีหอนํานะครับถ้ามีหอนํมันต้องเป็นขณิตฐาดาแบบนี้ไม่ใช่นะครับให้เรียนสังเกตพยางค์ที่2นะครับสรันอยูนี่นี่สระอักษรสูงนะขอไข่สอสลา,าสอสเสือกไก่อักษรกลางนะครับนำนาราอักษรต่ำทั้งหมดแต่พยางค์ที่สองไม่อ่านเป็น เสียงจัตวาหรือเสียงที่มีหอนำาดูเลยนะครับต้เรียนลองดูเลยสารันอยู่ไม่อ่านว่าสารสารันอยู่นะครับสมาทานไม่ใช่อ่านว่าสมาทานกนิฐาไม่อ่านว่ากนิฐาครับคำนี้เหมือนกันข้อไข่ขเสือสอเสือสสอออา,อานพยางค์ที่สองไม่อ่านเหมือนมีอักษรนําอักษรหอนานะครับอ่านเป็นเสียงปกติไปเลยนะครับงนั้นมันก็ข้อจำกัดก็ค่อนข้างมากสมควรภาษาไทยนะครับแต่เราก็ต้อง ใช้วิธีการจำนะครับแล้วก็การฝึกฝนไปๆนี่เดี๋ยวจะจําได้อีกนะครับต่อไปอักษรที่มีหอนําเลยยุ้มยิ้มหนักหนาหรูหราหญิงใหญ่เงี้ยงไงายหลังไหลวันไหวหมักหมมน,นี่คือหอนํามาเลยไม่ต้องอ่านออกเสียงฮะยุ้มยิม้มอย่างเงี้ยไม่ต้องอ่านฮะยุ้มยิ้มนะฮะยุ้มยิม้มไม่ต้องฮะหนักหนาฮะรูราไอฮะรูรา หะยิงใยนี่ไม่ต้องหะเง,ง้นไงไม่ต้องถ้ามีหอวหีบนำหอวหีบเป็นอักษรสูงอยู่แล้วเรา,าอาร่านเสียงจัตวาไปเลยนะครับยุมย้มยิ้มหนักหนาไม่อ่านว่านักหนานะเนี่ยถ้าเป็นเงี้ยเป็นนักหนานะครับแต่ถ้าตัดหัวนำไปเลยจะเป็นนักนานักนานักนาแต่เติมหอวหีบหรือหอวนำลงไปมันจะเป็นหนักหนาไม่อ่านเป็นหะนักนาอยานานี้ไม่นะครับทุกคำเลยนะ ไง่ายๆนะครับแต่ทีนี้มาดูนะครับรวเดเร็วเลยนะมันก็จะมีอักษรที่มีออมีหอนนามันมีอน,ำ,น,ำ,อนำด้วยออนาจะมีอยู่4คํานักเรียนมาคีดใ,ใต้คําตรงนี้1คือยาอยู au, you, young, young ่ยางยากยาอยู่ยางยากยาอยู่ยางยากมีแค่4คําเขาเรียกอักษรอนาอักษรอนาครับแต่มันจะชอบสับสนกับคําว่ายากคําว่ายาก ไม่มีอนำนะยากก็คือยากเลยอยากจะเขียนผิดกันบ่อยมากนะครับให้นักเรียนระวังไว้นะครับเสร็จแล้วนะครับประมาณนี้ภาษาไทยจากนั้นนักเรียนฝึกอ่านคำพวกนี้แล้ววันส่งแบบฝึกครูจะให้มาอ่านกับครูทีละคนนะครับรอดูได้คำที่หนึ่งอันว่ามี หิกงน้นงายหมักหมมรูหราหลงไหลหวือหวาขยงฉมวกผนวกผลึกสมัครสมานถวินถนัดสลบสยมภูสวัสดสมัชชา สมัตยาเอ้ยสมัญญาพอัยสมาคมสมาชิกกนกจรวดจริตสนุกตลาดปลอดตวาดอร่อยนะค,คำนี้ครูไม่แน่ใจตนุกตนุหรือตนุนีนนะ่ลองไปดูเพิ่มเติมมาแล้วมาสาอบอ่านกับครูนะครับครูจะประเมินให้พวกเราเอ แป๊บหนึง่งอ่ะตัวนี้อ่านว่าเต่าตโนนะครับตุกเพิ่มเติมมานะครับตุกต่อไปไปคณิตศาสตร์นะครับคณิตศาสตร์พวกนี้เป็นตัวอย่างนักเรียนนะครับเราจะอยู่ในเรื่องของการเขียนทศยมในรูปของเศษส่วนแล้วก็เศษส่วนไปทศยมวนไปวนมาอยู่นี่แหละนะครับทีนี้มันทําได้หลายแบบนะครับตอนที่แล้วมันก็อาจจะยังไม่มีในรูปของจํานวนคละเนาทีนี้จํานวนคละ มันก็ทําไปหลายแบบอยู่เยนะครับอย่างข้อหนึ่งนะเขาบอกว่าแสดงวิธีทําจานวนกละให้อยู่ในรูปทศนิยมแสดงวิธีทาจานวนคละไม่ใช่เศษส่สสวนนะนะจำนวนคละให้อยู่ในรูปทศนิยมทํำยังไงนะครับเดีย๋ยวดูข้อนี้นะดูตรงข้อนี้อ่าดูตัวอย่างตัวอย่างที่หนึ่งเลยนะอย่างที่หนึ่งเลยเขาทำไง <S <S เขาแปลงจาก จำนวนพระให้เป็นเศษเกินใช่ไหมครับอพอแปลงเป็นเศษเกินปุ๊บเขาแปลงให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเห็นไหมได้เศษหนึ่งส่วนสองเขาก็ค่อยมาแปลงมาแปลงเออเดี๋ยนะไปดูวันโอ้เขาแปลงจำนวนพระให้เป็น เศษส่วนยังตามนะครับเพื่อนดูตัวนี้ขออภัยเขาเอาจํานวนนับข้างหน้าคือ3เอาไว้เหมือนเดิมแล้วเขาก็แปลงสีเหลือง56ส่วน112่งร้ยเนี่ยแปลงมาแปลงให้เป็นเศษส่วนยังตามนะครับมันก็จะได้เป็น3ามเศษหนส่วนสนะครับโดยการเอา56ไปหารเลยนะเขาหารนี้เลยนะครับตัดนี้เลย56เหนือเป็น56าสิเป็น112 พอได้ตรงนี้ปุ๊บเขาก็แปลง3าเซนสเนี COVID ่ยให้เป็นเศษเกินนะครับก็จะได้ตามนี้นี่คือวิธีที่1ครับมาทําให้หลายแบบนะครับอย่างคอตอย่างวิธีนี้เขาแปลงไหมเขาแปลงเป็นเศษตัวอย่างตาเหมือนกันแต่เขาแยอกออกนะครับแยก3กับเซสออกแยกออกมาเลยเห็นไหมเขาแยกออกมาทําได้นะครับแบบนี้แยกออกมาเห็นหออไหมครับ แล้วเขาก็ทำแต่เศษหนึ่งส่วนสองเนี่ยให้มันเป็นทศนิยมก็ได้เป็น5้าส่วนสิบไอนจุดห้าสามบวกจุดห้าก็ได้สามห้าแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเหมือนกันนะครับจะได้คำตอบเหมือนกันทุกทีวิธีต่อมานะครับมันก็จะมีประมาณเนี้ยมีสองวิธีนะครับเลือกเอาวิธีใดวิธีหนึ่งนะครับอะมาก่อนเลยโอ้มีภาษาอังกฤษด้วยเนาะ เดี๋ยวไว้ก่อนนะครับเอาแต่ไทยกับคณิตก่อนประาณน,นี้้างกิจะเพิ่งทำนะครับ เขียนเลยครับวิธีทำสองสองเศษส่วนสามสิบสี่เอาวิธีไหนกูทำวิธีเดียวนะครอนนี้กูเอาวิธีที่หนึ่งแล้วกันก็คือกูไม่แยกออกเป็นอย่างนี้นะกูไม่แยกนะครับกูไม่แยกแค่างนี้นะ จะทำได้ไหมทำได้นะครับครูไม่เอานะวิธีนี้วิธีนี้คูไปทำข้อสอง่ะอันนี้ครูเอาอย่างนี้แหละเหมือนเดิมเลยแต่ครูจะเอา17ตัดทั้งเศษและส่วนครับตัดเฉพาะตัวที่ครูได้เงาสีเหลืองนะครับ2เป็นจำนวนนับไว้เหมือนเดิมนะครับนี่ครูตัดเอาแม่17ตัดเลยครับ17 1เป็น17 17เคูณ2เป็น34ได้แลได้นะครับจะได้เป็น2เศษ1 ส่วนสอทันได้ปพ๊บคูณแปลงเลยครับ2อคูณสเป็น4ีบวกหเป็น5ได้เป็นเศษ5ส่วน4ี่ใช่ไหมครับทีนี้เศษ5้าส่วนสคูณอะไรเอาใหม่ไม่ใช่เศษสี่คูณอะไรนะครับให้เห็นหมองง่ายเนาะเศษ5้าส่วนสทีนี้ครูต้องการแปลงตัวส่วนเนี่ยให้มันเป็น10เป็น100หรือเป็น1,000 เพราะว่าครูจะได้แปลงจากทศนิยมเศษาาส่สวนให้เป็นทศนิยมได้เนาะทีนี้4ราอะไรได้10ไม่มี4ราอะไรได้100ไล่ไปครับมีไหมมี4คูณคูณนะครับ25ถ้าคูณได้25ได้100ล่างคูณ25บนก็ต้องคูณตามข้้าล่างข้างล่างมันจะได้เป็น100พอดิต5คูณ125ได้1 0 0 25คําคำตอบก็คือ1 จุดสองห้าตอบแล้วครับหนึ่งจุดสองห้านี่คือคำตอบนะครับแค่นี้เองนะครับแค่นี้เองนี่คือวิธีที่หนึ่งนี่ข้อสองครูจะทำวิธีที่สองให้ข้อสองเป็นวิธีที่สองนะครับ สิทํามเศษ9ส่วน12เท่ากับ1เศษ9ส่วน12เท่ากับผู้แยกครับใส่เครื่องหมายบวกเข้าไปหนึ่งไว้เหมือนเดิมเป,นป็นจำนวนนะับทีนี้9ก้าส่วนสองกูเอาอะไรมาตัด ไปนอาหาในตัวทั้งเศษและส่วนเกับ12แม่3ครับ3 3เป็น9 3 40 2มันก็จะได้เป็น1บวกด้วยเศษ3ามส่วนสเท่ากับเอา้าครูต้ังจะแปลง3ามส่วนสนักเรียนก็ต้องแปลงให้มันเป็นตัวเอ้ยแปลงแปลงตัวส่วนให้มันเป็น10 100 1,000ส่วน4แล้วมันเหมือนข้อนี้ไหมอุ้ยอันนี้ โอ้ยคนนี้ผิดตัวนักเรียนขอภขอภัยขออภัยครูผิดผิดคนนี้ว่าอยู่อ,อยู่หมดเลยเนี่ยคนนี้ตัวนี้มันไม่ใช่ซีมันเป็นไรขออภัยครับขออภัยมันเป็นไรส่วนมันต้องเป็นสองสองคูณห้าเป็นสิบใช่ไหมคูณห้าทั้งเศษและส่วน ห้ 5, 5, ตัวนี้ได้20่สิเป็นสิต่อจะได้เป็นสองจ้าโอ้โหผายสองจุดห้าคนนี่ส่วนเป็น4ส่วนเป็น4ีสีคูณอะไรได้10ไม่มีเราต้องการแปลงตัวส่วนเนี่ยให้มันเป็น10เป็น100หรือเป็น1,000ใช่ไหมครับทีนี้ตัวส่วนมันเป็น4เราจะทำให้มันเป็นไรสิบไม่ได้ก็ต้องคูณ จริงคูณเหลเมื่อกี้เลยคูณ2ี่สิบห้เนาะจะได้100ถ้าคูณ25ก็ต้องคูณด้วย25ทั้งเศษและส่วนมันจะได้เป็น100อย่างนี้นี่ก็ได้75ตัวนี้ก็เป็น1บวกด้วย75 0 100. 1ส0นเอา75มาเขียนก่อนแปลงในทศนิยม2ตำแหน่งใส่จุดตรงนี้ ไม่มีเลขอะไรก็ใส่0 1นย์นบวกศูนนะครับนี่เป็นเรื่องการบวกทศนิยมลักไปแล้วการบวกทศนิยมหลักการสำคัญมันก็คือจุดตรงไหนให้จุดตรงนั้น,นเนาะใหเรียน1ไม่มีจุดใช่ไหมก็เติมจุดให้มัน0.75เนี่ยให้มันตรงกันอย่างนี้จุดตรงจุดปุ๊บตำแหน่งไล่มาตามลำดับมันจะตรงเองตรงนี้ก็ได้5ตัวนี้ก็ได้7 ตัวน,นี้ก็ใส่จุดก็เติมจุดโว oh, เป็น 1. 1> คำตอบก็คือ1อนึจุดเจ็ดตอบครับตอบแล้วครับต่อไปครับไปครับรวดเดียวนะครับรูททำให้ดูอีก เขาสีข้อนะทีนี้เศษส่วนไปทดสัยมแล้วนะครับต่อไปทดสัยมไปเศษส่วนบ้างอ่าไปไปดูสิตัวอย่างลองดูตัวอย่างเองเขียนทดสัยมในรูปของจุลกละหรือทดสัยมไปเศษส่วนนั่นแหละนะครับอาจจะคล้ายๆกันอันที่หนึ่งสองจุดแปดห้าในรูปจุลกละนี่คือวิธีที่หนึ่งฝั่งซ้ายวิธีที่หนึ่งเขาทำ อืมสองจุดแปดห้าเขาแปลงเลยเนาะเขาแปลงเลยแล้วก็ตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับอันนี้คือวิธีที่หนึ่งวิธีที่หนึ่งมาดูวิธีที่สองสิวิธีสองทำไงวิธีที่สอง 2. เขาแยกครับเขาแยกสองออกจากศูนย์จุดแปดห้าแยกออกแล้วเลขมันจะน้อยนะแต่วิธีที่หนึ่งเนี่ยเขารวมเลยเลขเยอะ เอาแบบไหนครูทําให้ดูข้อแล้ววิธีเอาขอ้หขอหนึ่งเลยอ่ะข้อหนึ่งเลยขออยาให้เด่นตามตามเนาะนะอันที่หนึ่งนี่ครูจะไม่แยกนะครับครูจะ ซับลงไปเลยผู้หใหญ่เลยครับครูเอา3 1 5 ห้ามาเขียนก่อนไม่ต้องเอาจุดมานะส่วนด้วยอะไรครับ10เพราะว่ามันเป็นทศยมหนึ่งตำแหน่งเนาะแล้วคูณตัดเลยครับ0กับ5แม่อะไรไม่5ครับเพราะนั้นหารสั้นต้องได้5 2เป็น10 5 3 5าอะไรได้30ใกล้สุดห้าอะไรได้สามสิบเรียนใกล้สุดห้า้อะไรสามสิบห้าหกสามสิบ ทำเป็นตัวสเหลือหนึงชักคาลงมาเป็นสิบห้าห้าโอห้าสามสิบห้าบเหลือศูนย์นี่ก็ได้หนึ่งมันมันจะเหลือคำตอบสุดท้ายก็คือหกร้อย 600, ส่วนด้วยสองใช่ไหมครับอืมโจรไม่ดี 6กร้อยสาสเศูนนิดหนึ่งแปลงให้เป็นจำนวนกระมันไปนเศษเกินเนาะแปลงให้เป็นจำนวนกระมันจะได้เป็น3 1 5เศษ1ส่วน2นี่คำตอบครับตอบครับโอ้3 1 5ไม่ใช่จุด ตาม1.5เต็ม1ส่วนต่อไปเอาข้อ,ขอให้ดูสองข้อเลยข้อหนึ่งข้อส,สงอ,งองนะครับข้ออื่นนักเรียนคิดพลิกเพลงเอาอีกนะครับแล้วก็ไปเจอกันในช่องออนไลน์นะครับอ่ะมา16.8เท่ากับอันนี้วปธนที่สอง วิธีที่1นึ่งเมื่อกี้เราไม่ได้แปลงเราเอาตัวเลขทั้งหมดมาใส่มันเยอะเนาะมันเยอะใไนะครับคุณแนะนำวิธีที่2ก็คือคุณแยก16กับจุออกจากกันโดยใช้เครื่องหมายบวกมันจะเหลือแค่8ใช่ไหมครับมันจะเหลือแค่8 16ไปละเหลือแค่8แต่8มีจุดด้วยนะมันก็จะบวกเป็น0.8เพราะฉะนั้นมรรทัดนี้มันจะได้เป็น16บวกกับนักเรียนแปลง0.8ตัวเนี้ย ให้มันเป็นเศษส่วนสิแปลงไงถ้า0.8นปมันเป็น,ปนทศยมหนึ่งตำแหน่งมันก็แปลงได้ตัวส่วนเป็น10เอาตัวเศษไปเขียนก็คือ0.8แต่0.8เนี่ยใส่แต่อ8อย่างเดียวได้ไหมได้นะครับไม่ต้องอาจุดมาเพราะนั้นมันจะได้เป็น16บวกด้วย8ส่วน10แต่ก่อนนักเรียนจะนักเรียนอย่าเพิ่งมาเขียนอย่างนี้นะ 16มันยุบได้นะครับ16เศษ8ส่วนสตัวเขียนแบบนี้ก็ได้นะ2บรรนทัดนี่เท่ากันนะครับเท่ากันเลยนะแต่เรียนอย่าเพิ่งเขียนให้เรียนสังเกต8ส่วน10ไอซีเขียวที่ครูแรงเงาก่อน8ส่วน10ตัวเนี้ยมันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังดูเฉพาะ8ส่วน10คคำตอบก็คือยังถ้ายังนกเรียนอย่าเพิ่งเอามาเขียนแบบนี้เอาไว้แต่16ก่อนเอยมาแปลง8ส่วน10ให้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อน8กับ10อะไรบ้างหาลงตัวทางเศษและส่วนง่ายมากแม่ สองแปดหารด้วย2 2 4เป็น8 2 5เป็น1ิบสหมดแล้วครับเพราะฉะนั้นคำตอบตรงนี้มันจะเหลือเป็น16บวกด้วยเศษ4ส่วน5ถูกต้องไหมครับแต่ครูไม่เขียนยเป็นแบบนี้นะครูเอาเครื่องหมายลบออกเลยครับเ,เครื่องหมายบวกออกแล้วเอานี่อันนี้เลยครับแบบนี้เลยแล้วเขียนตอบ ก็คือ16เศษ4ส่วน5ตอบแล้วครับจบครับนี่เราเจอกันห้องเดียวออนไลน์นครับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนะาะนักเรียนภาษาอังกฤษนะครับต้องขออภยัยอย่าเพิ่งทำนะไปอย่าเพิ่งทำติดมาด้วยนะครับเนี่ยก็ได้ไป้วยเหมือนกันเนี่ยจะเพิ่งทำทำเทอไทยผลิตคอ เออ่ไทยกับพิตพอนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวดครับ